สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเกมที่ 2 ประจำเช้าวันพุธที่ 8 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบนฟิก้าก็โชว์ฟอร์มโหดครับ เปิดบ้านถล่มคลับบรูชไป 5-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากลาฟาซินวากอนซาโล รามอสเหมาไป 2 ตามด้วยจุดโทษของเจ้ามาริโอ แล้วก็ดาวิดเนเลส ในขณะที่ทีมเยือนได้ 1 ประตูปลอบใจจากบิยอนเมเยอร์นะฮะ ส่วนสกอร์รวม 2 นัดก็เป็นเบนฟิก้าที่เข้ารอบด้วยสกอร์รวมอย่างท่วมท้น 7-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งเชลซีก็เอาชนะดอร์ทมุนด์ไป 2-0 จากลาฮีมสเตอร์ลิง แล้วก็จุดโทษของคายฮาวเวิร์ดรวมผล 2 นัดเชลซีเข้ารอบด้วยสกอร์ 2-1 แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป 8 ประตู ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ในคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีบาเยิร์นครับเปิดบ้านเจอกับปารีสสกอร์รวมบาเยิร์นยังนำอยู่ 1-0 ส่วนสเปอร์ก็จะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานสกอร์รวมมิลานนำ 1-0 ส่วนวันอังคารหน้านะฮะมีปอร์โต้เจอมิลานแล้วก็แมนซิตี้พบไลป์ซิก และพุธหน้านาโปลีก็จะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เรอัลมาดริดพบกับลิเวอร์พูล